สวัสดี นี่มาไม่ใช่เพราะอะไรนะ มาเพราะว่า ชิบหายแล้ว เอเลี่ยนจากกาแล็กซี่แอนโดรเมดา ไม่นะ มอเตอร์ฮาซาร์ด เอเลี่ยนจากกาแล็กซี่แอนโดรเมดาแปลงร่างไม่ทัน ต่อยแรงเกิน โอ้ไม่นะ ได้เวลาฮีโร่ ไม่นะ โอ้โอ ต้องหนีด้วยความเร็ว อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เป็นได้ เออ เนาะ เนาะ บ้าเลยชาย มาเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าในโทรศัพท์ผมนั้น ได้เอเลี่ยนตัวใหม่ ก็คือ ตัวอะไรรู้ไหม แป๊บหนึ่งนะ นี่ไง ไว้วาย ไว้วาย นี่ สามารถมุดดินได้ แล้วก็หายตัว อ้าว อ้าว ตกแมปตาย เยี่ยม ก็คือตอนแรกอะได้แคนเดอร์โบลเว้ย แล้วต่อมาก็กดล็อกไว้วายเฉยเลย ไม่รู้นะมันเป็นอะไรอะแคนเดอร์โบลหายไปนะ แปลงรอบดิ อ้าว อ้าว ฮะ ไว้วาย ใครก่อหัวไหล่วะเนี่ย ไว้วายมีสกิลมุดดิน เนี่ย เห็นไหม แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้ได้ รู้สึกว่ามันจะไม่มี damage แล้วก็ระเบิดด้วย โคตรแรงเลยนะท่าเนี้ย อ่ะ ใช่ มันแรงมากท่านี้ ไว้วายถือว่าโกงมากเลยนะเนี่ย ให้เลย 9 คะแนน อยากรู้ไหมมันแรงแค่ไหนอะ ดูนี่ มันแรงถึงขั้นที่ว่าเราตายได้เลย เหมือนจะไม่ตาย แต่มันตายเลย โคตรโหดอะไว้วายอะ เอาล่ะ พลังไฟกับพืชมาปะทะกันแล้วสินะ เรามาฟิวชั่นกันกลายเป็น Smoke Fire ไม่ใช่ละ เผาพืช เผาพืช ได้ระเบิดตัว ตูม โหดไหมล่ะ สู้กับตัวอื่นได้แบบสบายเลย เดี๋ยวเรา ย่อส่วนลง ว่าไง ยิ้มเลย ผมใช้วิธีอะไรรู้ปะ สุ่มกดตรงไหน นี่กดตรงนี้ในการสุ่ม ลองสุ่มไปเรื่อยๆนะ คน ผมได้ลิปโต้ เย้ มีพลังอะไรอะ วู้ เฮ้ย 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 ผมได้ลิปโต้ เฮ้ย โคตรเจ๋งอะ ทุกคน ผมได้ลิปโต้ โคตรเจ๋ง รู้ปะครั้งสุดท้ายที่ผมซูมอะตรงนี้ใช่ไหม ตรงเนี้ย มันมี อะไรเขียนเป็นสีเขียวอะไรไม่รู้อะแล้วก็ได้ลิปโต้เฉยเลยอะ โคตรงงอะ อ้าวล้ม ยังลานได้เรื่อยๆเลยไหมเนี่ย โอ้ไม่อะมันแยกร่างได้แค่2ตัว มันก็จะหายไปเลยอะ มันเดินมาสั่งมิสเตอร์สมูทตี้อะ ได้ลิปโต้นายเป็นใครอะ มันไม่ได้ช่วยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยแต่ได้ลิปโต้ก็ดีนะ ไฮปีดปลูกเหรอ น่าจะลองทดสอบลิปโต้แล้วสินะ ว่ามันช่วยหรือเปล่า เพราะลิปโต้มีแค่พลังแยกร่างแค่นั้นเอง มีไหมหรือไม่มีก็นั่นแหละ มันอยู่ไหนนะอยู่ในโรงเรียนอะ อะไรเนี่ยใครต่อยอะ เฮ้ยใครต่อยอะ อ๋อไม่ใช่ มันเป็นเอเลี่ยนที่ไม่ได้มาจากกาแล็กซี่แอนโดรเมดา คาเมเลียน นึกว่าคนนะ มันล่องหนอะ จิปโต้เหมือนจะช่วยนะ แต่ว่าต่อยไม่ทันมันวิ่งเร็ว นั่นอะ เออ จริงดิ เฮ้ย เจ๋ง ลิปโต้ พลังแห่งเพื่อนแท้ ได้หมวกเฉย <coughs> ไม่เป็นไรหรอก ได้หมวกเฉย เนี่ยเดินไปใกล้คนเนี้ย ได้หมวกเฉยเลย โคตรเฟี้ยว อ้าย อัปเกรดมันรวมมากกับรถไม่ได้แล้วนะอ้าย นั่น เฮ้ย โคตรแรง ลิปโต้โคตรมีประโยชน์ แยกร่างแล้วก็มีหมวก แล้วมันวิ่งใส่คนนั้นอย่างเดียวเลยเหรอนะ เออ <laughs> มันเป็นอะไรกับคนนี้เปล่าวะ หรือมันอยากจะกินมิสเตอร์สปูตี้ มันมีคนสุ่มได้ไว้ไว้ ได้ตัวโกงนะนายอ่ะ แย่แล้วมันได้ตัวโกง แยกละ ไม่ มันได้ตัวโกง อ้าว ไอ้นั่นคือร่าง อ้าว ตกแมปตายเรียบร้อย อยากรู้ไหมทำไมถึงอยู่ล่างเอเลี่ยนนาน เพราะผมกดล็อก monster control แล้วยังไงล่ะ ก็เลยอยู่ได้ยาวเลย ไม่เหมือนใคร ได้ลิปโต้ฟรี เคยเห็นลิปโต้ขับรถเปล่า นี่วันนี้เราจะดีฟด้วย วันนี้แหละ แยกล่าง ล่ะ ได้เวลาขับตะลุย วาย นี่ นี่ลิปโต้อยู่นี่เลย นี่ ไอคอนลิปโต้ เป็นไง ดวงโคตรดีอะนอนลิปโตเนาะ เฮ้ย ตัวแข็งเฮ้ย มา พลังแห่งเพื่อนแท้เว้ย มา อ้าว คือรถ คือรถ ไม่ใช่ดันรถ เฮ้ย ดวงโคตรดีอ่ะ สุ่มได้ลิปโต้อะ โคตรดีอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย